สวัสดีค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ เรา ทนเหนื่อยกับการ <laughs> ตัดหญ้ามานาน หลายปี สารพัดจะวิธีนะคะ ตอนนี้เราก็เลยมาลอง ดูวิธีนี้นะคะ เราจะปูผ้า พลาสติกนะคะ คลุมดิน นะอันนี้คือเราสั่งสั่งซื้อมา เป็นม้วน ม้วนหนึ่ง ยาว สองเมตรนะคะ นี่สองเมตรมันก็จะคลุมลงไปได้ถึง ชายร่อง แล้วก็อันนี้คือม้วน กว้างสองเมตร ม้วนหนึ่งยาวเท่าไหร่นะโหน่ง เออยาวร้อยเมตรนะคะม้วนหนึ่งอันนี้สั่งซื้อมา อันนี้คือที่เราทำแล้ว ด้านหนึ่งนะคะนี้เราจะปูอีกซีกหนึ่ง ก็จะช่วยไม่ให้หญ้าขึ้นนะไม่งั้น โอ้โหลบไม่ไหว ก็จะเป็นแบบนี้ สิ่งที่ต้องเตรียม ก็จะมี เหล็กค่ะ เราต้องใช้เหล็ก เป็นตัวเป็นสมอในการยึด ยึดชายนะคะ ไม่ว่าจะชายด้านบนด้านล่าง เหล็กที่ใช้ทำสมอบกนะคะ ก็จะเป็นเหล็กเส้นสองหุ่นนะคะ เราก็จะเอามา ทำตัด แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปดัดอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้ วัดความยาวให้เท่าๆกัน นะคะตัดเตรียมเป็นท่อนสั้นๆไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ไปดัดอีกทีหนึ่ง ชุดสมอบกนะคะ เราก็ซื้อเหล็กเหล็กเส้นมา แล้วเราก็เอามา ดัดให้เป็นลักษณะนี้ เหล็กเส้นมีบอกขนาดไหม
สองหุน
สองหุ่นนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ ดัดออกมาแล้วเสร็จแล้วแบบนี้ เอาไว้สำหรับ ยึดแผ่นผ้า อันนี้นะคะ เริ่มปูอีก ด้านตรงกลางนะคะ ริมซ้ายริมขวา เราก็จะปูลงไปถึงชายร่องเลยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ คุมมิดเลย นี่ต้นมะนาว ดูแล้ว คุ้มค่ากว่าการที่จะต้องมาเปลืองแรงเปลืองน้ำมันตัดหญ้านะคะ แล้วทำให้เรามีเวลา ในการมาดูแลใส่ปุ๋ยต้นไม้ด้วย ไม่งั้นทุกครั้งที่มาก็จะต้องมาเก็บหญ้าตัดหญ้าอยู่ ทุกรอบ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆทำไป อาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ก็ต้องเริ่ม นะคะอีกทางเลือกหนึ่ง นะของสวน ที่ ช่วยประหยัด แรงประหยัดน้ำมัน ในการตัดหญ้า อ่านะคะ ก่อนจะปูเราก็จะต้องเก็บ หญ้าตัดหญ้าเอาเศษหญ้าออกก่อนนะคะ เคลียร์พื้นที่ก่อน แล้วก็ถึงจะปู ผ้าพลาสติกลงไป นะคะ คลิปนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้ เดี๋ยว ครั้งหน้า เราจะมา อัปเดตความคืบหน้าในการปูผ้าพลาสติก คลุมกันหญ้าขึ้นกัน ต่อไป โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ